นะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนขานะครับ ครั้งที่แล้ว ได้มาทำการล้าง นะครับเรามาพบว่า ตัวขายึดตัวนี้ครับ มันผุ ที่ยึดแผงคอยครับเนื่องจากว่า ไม่ได้ล้าง เป็นเวลานานเมือกตันแล้วมันทำให้เป็นกรดแล้วมันก็กัดผุหมดเลยครับเป็นสนิมหมดเลยตรงนั้นก็เป็น แต่อันนี้ต้องรีบใส่เพราะว่ามันเครื่องมันสั่นแล้วตัว body ยึดถาดมันผิดปกตินะครับ กำลังจะเปลี่ยน ตอนนี้ช่างกำลังจะปลด ขาใส่ทีละข้างนะครับ <coughs> จะปลดลวดจากของเก่าออกก่อน นะตอนนี้ช่างกำลังจะใส่ขาแล้วนะครับ ครับตอนนี้ช่างกำลังใส่ ขา ตัวที่สองแล้วนะครับ โอเคแล้วครับเป็นการเสร็จสิ้นนะครับใส่ขาเรียบร้อย ก็แนะนำให้หาช่างล้างแอร์นะครับเพราะลูกค้าบอกช่างที่มาทำเนี่ยไม่ได้ล้างแอร์เลยแค่มาเป่าๆเฉยๆ จนให้เกิดการหมักหมมนะครับ ทำให้ตัวขาเป็นสนิมฝั่งนู้นก็ผุแล้วล่ะครับ แต่ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เราเปลี่ยนเฉพาะขายึดนี้ก็พอ โอเคครับขอบคุณครับ